สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับมหาวิทยาลัยครุศาสตร์แห่งภาคตะวันออกนครเซี่ยงไฮ้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครเซี่ยงไฮ้
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องอาหารซูโจวอูซี โรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอันอี้ อาจารย์วรรณคดีจีน มหาวิทยาลัยฟู่ตั้น ผู้ประพันธ์วรรณกรรมเรื่องบ้านเล็กตระกูลเป้า เฝ้าทูลละอองพระบาท จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยครุศาสตร์แห่งภาคตะวันออกนครเซี่ยงไฮ้ นายถงซื่อจิ้น เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของมหาวิทยาลัย กราบบังคมทูลเรื่องการอบรมครูอาสาสมัครไปสอนภาษาจีนที่ประเทศไทย และการอบรมครูสอนภาษาไทย รวมทั้งนักศึกษาทุนพระราชทานที่มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีจำนวนมาก กำลังศึกษาในระดับปริญญาเอก หก คน และปริญญาโท ยี่สิบเจ็ด คน นักศึกษาเหล่านี้ตั้งใจเรียนมาก และมีความสามารถหลากหลาย เช่น งานเทศกาลลอยกระทง และงานเทศกาลสงกรานต์ นักศึกษาไทยได้ร่วมกับสถานกงสุลไทยณนครเซี่ยงไฮ้ จัดการแสดงทางวัฒนธรรมได้อย่างงดงาม รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมา การเยือนครั้งนี้สร้างขวัญกำลังใจแก่มหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก มหาวิทยาลัยนี้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เปิดสอนหลายสาขาวิชา ปัจจุบันมีคณะวิชา สิบเก้า คณะ สถาบันวิจัย หก สถาบัน วิทยาลัยการจัดการ สอง แห่ง รวม ห้าสิบแปด ภาควิชา มีการสอนวิชาพื้นฐาน หก วิชา สำหรับการฝึกอบรมบุคลากรทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ของสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้แก่ ภาษาจีน ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ จิตวิทยา และฟิสิกส์ มีหลักสูตรปริญญาเอก ยี่สิบหก สาขา หลักสูตรปริญญาโท สามสิบแปด สาขา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสตอบว่าทรงทราบเรื่องมหาวิทยาลัยครุศาสตร์แห่งภาคตะวันออกนครเซี่ยงไฮ้ว่ามีชื่อเสียงมานานครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนและจะได้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนภาษาจีนทั้งการอบรมอาสาสมัครจีนเพื่อสอนภาษาจีนและการอบรมอาสาสมัครไทยเพื่อสอนภาษาจีนด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรห้องอบรมคณะครูและอาจารย์ที่ฝึกอบรมภาษาจีนของมหาวิทยาลัยภาควิชาครุศาสตร์เป็นคณะที่มีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยไม่เก็บค่าเล่าเรียนนักเรียนคณะครุศาสตร์จีนและตั้งศูนย์การศึกษาเมิ่งเซียนเฉิงเพื่อส่งเสริมการใช้ชีวิตในการเรียน โรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมครูมัธยมศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นสถาบันเดียวที่เปิดสอนและฝึกอบรมหลักสูตรผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาของประเทศ มหาวิทยาลัยครุศาสตร์แห่งภาคตะวันออกเป็นมหาวิทยาลัยระดับแนวหน้าเปิดสอนภาษาจีนให้ชาวต่างชาติและเผยแพร่ภาษาจีนสู่นานาชาติได้จัดตั้งวิทยาลัยการสอนภาษาจีนเป็นภาษาต่างประเทศเป็นสถาบันฝึกอบรมบุคลากรครูสอนภาษาจีนแห่งชาติของฮั่นปั้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นอกจากนี้ยังรับผิดชอบสถาบันขงจื้อเจ็ดแห่งในสหรัฐอเมริกาและอิตาลี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศูนย์แลกเปลี่ยนวิชาการนายถงซื่อจิ้นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของมหาวิทยาลัยอ่านประกาศเฉลิมพระเกียรตินายเฉินฉินอธิการบดีมหาวิทยาลัยถวายประกาศนียบัตรตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัส
Chinese. 嗯，尊敬的各位来宾，大家好。很高兴在春暖花开的季节来到上海，来到华东师范大学，啊，衷心感谢华东师大授予我荣誉教授的职位，呃，这是对我的在在我的的厚爱与鼓励。三十年前，在我母亲的建议下，我开始学习中文，从此和中国中中国文化结下了呃不解之缘。
我还把中国的唐诗宋词以及当代小说翻译成泰文，让泰国人民更好地了解中国文化与社会风貌。中泰两国是友好邻邦，近些年来，中泰关系一直保持平稳发展，教育领域的交流日趋频繁。学高为师，身正为范。活活动师范大学历史悠久，教育教学成果成果丰硕，几十年来培养了大批优秀的教师和专业人才，在中泰合作以及国际交流中扮演了重要的角色。衷心祝愿中中泰两国在文化教教育领域继续深化合作，为中泰友谊培养更多的友好使者者。最后，以我我的一首小诗来表达我的祝福。中泰手足情，绵延千秋好，才华相馈赠，结果更妖娆。
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรห้องสมุดของมหาวิทยาลัยที่มีหนังสือสำหรับค้นคว้าเรื่องการศึกษา ศาสนา ปรัชญา และมีตัวอย่างตำราจากต่างประเทศจำนวนมาก ในตอนเที่ยงเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมรุ่ยจิน นางเกาเสี่ยวเหมย รองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และกราบบังคมทูลว่า เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้และชาวเซี่ยงไฮ้ยินดีที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนเซี่ยงไฮ้หลายครั้ง และประทับใจในพระปรีชาสามารถด้านต่างๆ โดยเฉพาะทรงทราบภาษาจีนอย่างลึกซึ้ง และทรงพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนหลายเรื่อง ช่วยผลักดันให้มิตรภาพไทยจีนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นครเซี่ยงไฮ้เจริญเร็วกว่าเมืองอื่นๆของจีน ทำให้เกิดปัญหาโครงสร้างสังคมตามมา ขณะนี้อยู่ในระหว่างการแก้ไข แต่ก็ต้องพัฒนาเศรษฐกิจของนครเซี่ยงไฮ้ต่อไป การทำงานของสภาที่ปรึกษาการเมืองของรัฐและของนครเซี่ยงไฮ้ เปิดโอกาสให้กลุ่มต่างๆและประชาชน แนะนำนโยบาย ตรวจสอบผลงาน และส่งเสริมการผูกมิตรกับนานาประเทศ เชื่อมั่นว่าการเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้ จะส่งเสริมมิตรภาพระหว่างสองประเทศให้ดียิ่งขึ้น และกราบบังคมทูลให้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆในนครเซี่ยงไฮ้ให้มากขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสและสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
Plus de choc et plus de prières, moins de cloques.
วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสามศูนย์ ไปยังท่าอากาศยานชาร์ลเดอโกลกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสโดยมีคณะผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ คณะแม่บ้านทั้งสามเหล่าทัพ ข้าราชการ คณะลูกเสือชาวบ้านและประชาชนเฝ้าส่งเสด็จ วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติชาร์ลเดอโกลกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสโดยมีนายสมศักดิ์สุริยวงศ์ เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา พันเอกณัฐพงษ์เพราแก้ว ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส ตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานไทยในกรุงปารีสและคู่สมรสเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จยังโรงแรมเลอบริสตอลโรงแรมที่ประทับ โดยมีนายนฤมิตหิมชีรนันท์ อัครราชทูตและภริยา รวมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและคู่สมรสเฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสและสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะทรงลงพระนามความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และ ไอ เอ อาร์ ซี พร้อมทั้งจะทรงประชุมหารือกับนักวิทยาศาสตร์ของ ไอ เอ อาร์ ซี เกี่ยวกับความร่วมมือในปัจจุบันและอนาคตด้วย พร้อมทั้งทอดพระเนตรสถาบันสัตวแพทย์แห่งชาติอัลฟอร์จากนั้นจะเสด็จยังสมาพันธรัฐสวิสเพื่อทรงร่วมประชุมหารือกับองค์การอนามัยโลกณนครเจนีวา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
Plus de choc et plus de prières.
เช้าวันนี้พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จไปพระอุโบสถวัดราชาธิวาสราชวรวิหารเขตดุสิตทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ในการนี้ได้ประทานทุนการศึกษาแก่นักศึกษาด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ